ต้องโชว์แล้วต้องโชว์แล้ว อือหือว้าวไปนิด เรียบร้อยสับสวย สวยมากอยากได้อยากได้เมกา ไม่ได้วะเอาละ คืนปองสกินใหม่รับคูปองคืนทั้งหมดหลังซื้อสกิน เฮ้ยเอาเลยรออะไรวะ อันนั้นมันกดตรงไหนเนี่ยโอ้ยปะโถสีเขียวกลมกลืนยืนยันไปเลยครับ นี่ก็คือสกินหยาน Auto archon สีเขียวอือ เรียกว่าอะไรเขียว เขียวผักอ่า
What?
เขียวผักหยาน Auto archon แล้วก็กดรับปองคืนได้ใช่ปะ มันต้องกดมันกดยังไงเนี่ย อ๋อ กดตรงรูปโอเค กดตรงรูปอันนี้กดตรงแถบด้านล่างแล้วก็มีอีกหลายวัน อันนี้ก็เป็นหน้าโปรไฟล์ มี นกกระเรียนอยู่ข้างหลังแต่ไม่เห็นหัวนะ เออ อ่ะเดี๋ยวเรามากดในแรงกันเลยนะผมว่าน่าจะมันดูจากสีสกินแล้วเขียวๆอย่างนี้ใครที่เป็นสายจีนผมว่าใช้ได้ ทำไมผมรู้สึกว่ามันดูแบนๆไงไม่รู้ เกมนี้ฟาร์มฟ้าก่อนนะครับ เฮ้ยอย่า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 เดี๋ยว นี่ผมตีทีเดียวตายนะตาเนี้ย ฟาร์มอย่างไวมากใครบอกหยานฟาร์มช้านะครับดูไว้นะ นี่ชวบนี่ทีเดียวตายเลยเห็นไหมแต่เคคลิปอาจจะนานนิดนึงนะอ่าเหตุผลที่ผมทำอย่างนี้นะครับเป็นเพราะว่าเรามารีวิวสกินเนาะผมก็จะเน้นตรงช่วงไหนที่เราสาดสกิลเยอะๆเนี่ยผมจะตัดเอาไว้ให้ดูนะ ส่วนตรงไหนที่มันไม่ค่อยได้ใช้สกิลไม่ค่อยได้เข้า fight แบบสกิลดูสีไม่จัดจ้านผมจะตัดออกให้หมด เดี๋ยวรอตีมังกร ผมว่าน่าจะไม่ได้นะตรงนี้ไม่น่ามีอะไร หรือเปล่าหลบหมดหลบหมดนี่ยืนล่อยืนล่อผมกวนนะกวนลูอี้มันจะได้โดนกดดันกลับบ้านไปแล้ว อย่าตีมังกรเลย คลิปกลางไม่มีใครรับเลย เสียดาย เดี๋ยวตีมังกรแบบ รวดเร็วทันใจ เนี่ย ไหวไหมไหวไหม ดูไว้นะครับหยานตัว late game อันนั้น ยิงไปไหนอะ ไม่มีเพื่อนรับเลยยิงไปโดนก็ไม่มีประโยชน์นะ ผมกำลังฟาร์มด้วยความเร็วเขียว อ่าความเร็วแสงความเร็วแสง แสงสีเขียวอัลตร้าผัก เป็นผลดีต่อสายตา จากงานวิจัยนะครับแสงสีเขียวเป็นผลดีกว่าแสงสีฟ้านะครับแสงสีฟ้านี่ทำลาย ทำลายเซลล์สมองและเซลล์ประสาทตานะแต่ถึงยังไงเราก็เล่นเกมอ่ะเออมันรับมันทำอะไรไม่ได้แล้ว เฮ้ยยิงโดนจัดเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่ได้ ไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้า เราวิวตัวมันก็ต้องใช้ของเหมือนกันแหละเออ เฮ้ยแก๊กแม่นแม่นมากแม่นมากตรงนี้แหละลัดไม่ได้ใครได้ โอ้โหลาวิวอีกแล้ว ใครโผล่มาว้าว เฮ้ยเลื้อยต้องเลื้อยแล้ว slow slow ไปหนึ่งทีเลื้อยซ้าย เลื้อยขวาเลื้อยซ้าย อะไรโอ้ยยกโอ้โหกาลีมันยุ่งอ่ะอย่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ บน บนผมปล่อยเลยนะเลือดไม่พอผมสู้ไม่ได้ เอมิลี่ถึงเห็นงี้ตัวมันก็ต้นเกมกว่านะ หยานมันมันเบาเกินอะทำอะไรไม่ได้ เอาละ อืมล่างมีนัวแน่อืม แก๊กปิดแล้ว สามตัวใช่ไหม อร่อยเลยนะตรงนี้ต้องมีสักคิวแล้วล่ะ แก๊กเปิด อันไปดูดดูดจวบดูดอืม double kill ไปเลยโอ้โห ศูนย์ศูนย์ห้ามันจะเอาตังค์ที่ไหนใช้วันนี้ นี่ต้องฟาร์มฟาร์มทั้งเกมเลยนะเนี่ย ตอนนี้ลาวิวก็ ulti ดักอนาคตรัวๆเลยนะ เออเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะอาจจะเป็นวิธีการไต่ขึ้น supreme บางอย่างที่เราไม่อาจรับรู้ได้ รับบทบารอนแบบ ไม่มี ulti นี่ค่อนข้างออกยากนะ เดี๋ยวจุกจุกอ่าซิกแซก ซิกแซกซิกแซกอ่าตามทันเปล่า ตามทันเปล่านี่ซิกแซก เออลาดด้วยซิกแซก เดี๋ยวผมแย่ๆมันหน่อยดีกว่า ตรงนี้มีสองตัว ใช่ปะ มีแค่สองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนมารับเพื่อนเรากำลังขึ้นมาเอออะไรวะเนี่ยมันจากไหนกันเนี่ย เอ่อ fast travel แล้วก็มาฟาร์มต่อนะครับทุกคน ศูนย์หนึ่งห้า สำหรับสกอร์ป่านี่ก็ไม่แย่นะครับ ไม่แย่เลยไม่ต้องถามนะว่าคิวไปไหนหมดนะขนาดยืนตีๆอยู่นั่นนะ คือแกร็กมันต้องใช้ของไงถ้าของเยอะปุ๊บมันจะสามารถดึงได้แม่นขึ้นนะเออแบบปลายโซ่ที่หนีบหนีบแบบ จะทีเดียวอยู่เลยอะ อ่าเห็นว่า เห็นว่านี่พอแบบมีของปุ๊บมันดึงปุ๊บติดเลยไม่ไม่หลุดแน่นอนตายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบมันจะเพิ่มรัศมีการจับด้วยนะ คือแบบไอ้ตรงขากรรไกรเนี่ยมันจะกว้างขึ้นไหม เออแก๊กมันก็เลยแบบดึงโดนรัวๆ damage นี่ก็อย่างแรงนะป่าฟาร์มไปก็ไม่มีประโยชน์ สู้ไม่ได้นะ แบบ เนี่ยดูดิยืนตีเนี่ย damage หลักนะเห็นเปล่าเห็นอย่างงี้ผม ยืนตีแค่แบบพอแทงให้แก๊กเขาได้สร้าง damage หลักใส่มังกร โอ้โหนี่ดูโคตรแม่น damage ก็แรง อืมใช้ของเยอะมากลาวิวก็ ulti โซนรัวๆเลยนะครับ อืม teamwork teamwork ตานี้ เรามีหน้าที่ฟาร์มแล้วสร้างจังหวะให้เพื่อนเล่นนะ เราไม่มี damage นะสู้แก๊กไม่ได้ ถ้าลาวิวไม่ ulti โซนนี่ตานี้มันน่าจะรุกหนักมากนะ แต่มันกลัวไง ulti ลาวิวอ่ะ โอ้โห บังมิดเลย อ่ะ เดี๋ยวผม ได้บนกับเพื่อนรัวๆ เอาตังค์นะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ป้อมนี่ถ้าเกิดว่าเราได้ทีละหลายๆคนเนี่ย หมายถึงว่ามากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปอ่ะ ทีมจะได้รับตังค์ทุกคนนะ อย่างทั่วถึง ทำให้ ทีมเรามีเงินนำนะ อือหือไกลไปนิด ต้องโชว์แล้ว ต้องโชว์แล้ว อือหือ ว้าวไปนิด เรียบร้อย สับ สวย สวยมาก อยากได้ อยากได้เมกา ไม่ได้วะ เลือดน้อย ผมออกดีกว่า ถ้าเข้าไปก็อาจจะโดนลูอี้ผลัก มอมอแล้วก็ตายเลย แบบคลิปที่แล้วนะครับ โดนโดนลูอี้ผลักทั้งเกมเลยนะ แต่เป็นเรียวมะที่ลบ ซีซีไม่ได้ แต่ตอนนี้เราเป็นหยาน แต่ผมไม่เข้าดีกว่า เดี๋ยวโดน shutdown โอเค เฮ้ย ลาวิว ลาวิว โอ้โห ulti โซนทำให้มันหลบแล้วก็เดินมาหาผม ถ้าเกิดว่ามันไม่เดินหลบมาหาผม มันจะโดน ulti ลาวิว นี่แหละคือการโซนที่ถูกต้อง โอ้โห ulti โซนทำให้มันหลบแล้วก็เดินมาหาผม ใครเล่นลาวิวไม่เป็นนะครับ ดูไว้นะ นี่คือวิธีการที่ถูกต้อง อ่า โอ้โห มากันเพียบเลย มากันเพียบ กดดาบฟ้าทัน ไม่งั้นโดนอาเมนี่ต่อยตายไปแล้ว โอ้ย ทีมเวิร์กจัดตานี้ ผมบอกได้นะครับว่า ตานี้ถ้าไม่ได้ลาวิวกับแก๊กนี่ไม่ชนะแน่นอน แล้วก็น่าจะจบแล้วล่ะ โอ้โห ตาย เกลื่อน skill สองหลบป้อม อ่า โอเค จบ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  ไป โอเค ยังจะดึงโดน โอ้ ดูซิใครจะเอ็ม ผมว่าแก๊กเอ็มนะตาเนี้ย ดึงโดนตลอดเลย เฮ้ย เราเอ็มได้ไงวะ อ่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสกินหยานเขียว หยานเขียวหรือหยานผักของช่องเรานี่ ก็มีหน้าที่โซนนะครับ สำหรับใครที่ดูจบจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ